สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีใครอยากกินอะไรนะ โอเค เมื่อแม่อยากกินชาเขียวมัทฉะนะคะ อันดับแรกเอานมไปอุ่นก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยมาทำตัวชาเขียวกันค่ะ เราก็ใส่ชาเขียวตามใจชอบเลยนะ แล้วแต่ว่าเราอยากกินเข้มหรืออ่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตามใจชอบเลย น้ำใส่น้ำร้อนให้พอดีกับชาที่เราใส่นะคะ แล้วเราก็ตีชาให้แตกตัวจนหมดนะคะ วิธีตีชานะคะ เราก็ตีซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ ขึ้นลงขึ้นลงนะคะ เพื่อให้ชาแตกตัวได้ดีนะคะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอานมที่เราอุ่นไว้นะคะ ใส่นมข้น หวานน้อยหวานมากตามใจเลย เราก็คนให้นมข้นนะคะละลาย พอนมข้นละลายหมดแล้วนะคะ แล้วก็ไปเตรียมน้ำแข็งเลยค่ะ เราก็ใส่นมลงไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็คนน้ำแข็งนะคะ ให้ละลายนิดนึง แล้วเราก็ใส่ชาเขียวลงไปได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ชาเขียวของเรา คลิปหน้าใครอยากให้ทำอะไร รอติดตามชมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ